ประมาณนี้
ถ่ายวิดีโอไปด้วย ถ่ายวิดีโอไปด้วย
ครับเริ่มถ่ายแล้วครับ
หาแล้วปะ เอาไปฉาย ดีเลยน้องเดี๋ยวช่วยกันยกเรา ถุงมือ ถุงมือหมอแจกถุงมือ
นะครับ
อ๋อหัวหน้าแกรอแถลง
งั้นผมขออนุญาตดำเนินรายการเลยนะครับต้องขอขอบคุณท่าน ทุกท่านนะครับแล้วก็ ทุกหน่วยงานนะครับจับกุมนะครับ ยาบ้านะจำนวน 2,800,000 เม็ดนะครับแล้วมีเคตามีนนะครับในช่วงกลางคืนนะครับ แล้วก็ ทั้งตำรวจ ของจังหวัดภูธรจังหวัดนะครับแล้วก็ใน
ครับขออนุญาตเรียนผู้บังคับบัญชาและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับกับผมนาวาตรีขวัญใจเครือวันหัวหน้าสถานีเรือหนองคายครับของกลางเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 64 นะครับ สำหรับ การปฏิบัติในวันที่ 1 มีนาคม 64 นะครับทางสถานีเรือหนองคายครับได้รับแจ้งจากสายลับครับยาเสพติดครับขึ้นมาบริเวณพื้นที่รับผิดชอบภายในอำเภอเมือง ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของฝ่ายทหาร และก็ฝ่ายตำรวจครับโดยเฉพาะสถานีเรือตำรวจน้ำครับซึ่งได้และพื้นที่ที่ 2 ขนขึ้นมาบริเวณ ฝั่งบนท่าทรายล้างครับห่างจากตลิ่งน่าจะประมาณสัก 15 เมตรครับ หลังจากนั้นเมื่อเจ้าที่ของเราครับเห็นว่า ชายทั้ง 3 คนขนสิ่งของเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับจึงได้ทำการแสดงตนเป็นเจ้าที่นรขเพื่อทำการจับกุมนะครับ แต่เมื่อชายทั้ง 3 คนเนี่ยเห็นเจ้าหน้าที่นรขแสดงตนเพื่อจับกุม จึงได้อาศัยความชำนาญในพื้นที่แล้วก็ความมืดนะครับ วิ่งหนีลงไปบริเวณริมตลิ่ง โดยหนึ่งคนแรกนะครับ วิ่งขึ้นไปที่เรือและใช้เท้าถีบเรือนะครับ ให้เรือห่างออกจากฝั่งไปอีก 2 คนเนี่ยวิ่งไปแล้วกระโดดน้ำครับ แล้วก็เกาะขอบเรือไป หลังจากนั้นเนี่ยเรือได้สตาร์ทเครื่องแล้ววิ่งข้ามไปกลับไปฝั่งลาวอย่างรวดเร็วนะครับ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยครับได้ทำการสำรวจพื้นที่โดยรอบ โดยระหว่างที่ทำการสำรวจพื้นที่อยู่นั้น ได้เห็นรถกระบะหนึ่งคันวิ่งตรงเข้ามายังท่าทรายล้าง หลังจากนั้นรถกระบะได้กลับลำตรงพื้นที่ว่างแล้วก็ถอยท้ายเข้ามาบริเวณจุดที่กระสอบทราย ผิดจุดครับกระสอบถุงปุ๋ยนั้นวางอยู่นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเจ้าที่หลังจากนั้นคนขับนะครับได้เดินลงมาบริเวณท้ายกระบะ เมื่อเจ้าที่ของเราเห็นบริเวณเช่นนั้น จึงวิ่งเข้าชาร์จจับกุมตัวนะครับ หลังจากนั้นเราได้นำของกลางทั้งหมดนะครับ กลับเข้ามา พร้อมบุคคลที่เรือเพื่อทำการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกต่อไปนะครับ เบื้องต้นตรวจสอบพบอายุ 38 ปีนะครับ เป็นเพศชายนะครับ ต่อไปครับสำหรับ ลำดับต่อมาเป็นยาเสพติดให้โทษประเภท2นะครับเคตามีนเป็นลักษณะเกล็ดสีใสรวมทั้งหมด1นะครับเชียงใหม่จำนวน1คันสุดท้ายเป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่ยี่ห้อ Oppo 1 เครื่องนะครับ สำหรับการขออนุญาตนำเรียนให้ทราบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
จะให้ทางจังหวัดทางป้องกันจังหวัดเป็นผู้แทนจังหวัดในการกล่าวครับ
อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับแล้วก็ที่ทำการปกครองจังหวัดเราก็ได้ ผนึกกำลังซึ่ง ชลบซึ่งได้สนับสนุน กำลัง
อีสานตอนบนนะครับตั้งแต่จังหวัดเลยถึงมุกดาหาร ซึ่งในพื้นที่จังหวัดหนองคายนี่ก็จะมีหน่วยที่ ขึ้นควบคุมสถานการณ์และร่วมปฏิบัติงานในส่วนของกองกำลังก็จะประกอบไปด้วย
นะครับนอกจากนั้นเราก็มีการ เข้าเวรยามในจุดเพ่งเล็งตลอดแนวชายแดนทั้งหมด
กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 24 รวมทั้งกองกำลังฐานพรานที่ 21 แล้วก็ปกครองคุมที่ 2 ครั้งนี้ก็นับว่าเป็นความ สำเร็จอีกครั้งหนึ่งที่ทุกฝ่ายในพื้นที่นะครับไม่ได้เป็นฝ่ายตำรวจ
เสพติด1374ครับกมน.ครับ มีคนแจ้งก็นำสู่การจับกุมได้ทั้งหมดครับ
ที่อยากชอบไหม
สวนก็สอบไปส่วนชุดขยายผลเนี่ยเดี๋ยวเราจะรับจากทางนี้ต่อนะครับเราจะไปไล่หลักฐานทั้งหมด